นครนะครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการครับ ท่าน กำนันผู้ใหญ่บ้านครับ ท่านผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกๆท่านนะครับ สำหรับกิจกรรมการบูรณาการร่วม เก็บกำจัดวัชพืชในทางน้ำนะครับ วันนี้ ก็ เป็นการสนองนโยบายของรัฐบาลนะครับ ที่ถือว่าการกำจัดวัชพืชในทางน้ำโดยเฉพาะผักตบชวาเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติ รัฐบาลได้กำหนดกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นมาตรการเก็บใหญ่ มาตรการเก็บเล็กนะครับ เพื่อที่จะให้วัชพืชในทางน้ำโดยเฉพาะผักตบชวาปลอดนะครับปลอดจากทางน้ำนะครับ เพื่อ ให้ผู้ใช้น้ำ นะครับ ได้ ใช้น้ำไม่ว่าจะเป็นฤดูฝนฤดูแล้งนะครับ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อนุรักษ์และก็ฟื้นฟูแหล่งน้ำนะครับ ในวันนี้เอง ก็รู้สึก ยินดีนะครับ ที่ ทุกภาคส่วนนะครับมาร่วมงานในวันนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ วันนี้ทางชลประทานเองก็นำเจ้าที่บางส่วนนะครับ ประมาณ 50 ท่านนะครับ มีทางสหกรณ์นะครับ มาร่วมนะครับ ทางนิคมสหกรณ์ ทางท้องถิ่นนะครับ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านก็มาร่วมใน กิจกรรมนี้นะครับ ทางกองกำลังนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ของการดำเนินการนะครับ ก็เพื่อที่จะให้ทางน้ำนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำในชุมชนของเราเนี่ยมีความสะอาด แล้วก็ใช้น้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เป็นการ สร้างความเข้มแข็งนะครับ ความร่วมมือใน กิจกรรมร่วมกันทุกภาคส่วนนะครับ เป็นการทำงานแบบประชารัฐ นะครับ วันนี้ก็ หวังว่านะครับ กิจกรรมที่เราได้ดำเนินการร่วมกันจะเป็นประโยชน์ต่อชุมชน และก็เป็นประโยชน์โดยตรงกับพี่น้องประชาชน เกษตรกรในพื้นที่อย่างแท้จริงนะครับ ขอบคุณครับ
หัวหน้า หน่วยชลประทานนะครับ ในเรื่องของการส่งน้ำแล้วก็ท่านสหกรณ์จังหวัดผู้อำนวยการ นิคมต่างๆนะครับ ท่านรองนายกท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ พวกเราทุกคนนะฮะ <coughs> นะครับ ทางผู้ใหญ่ วิรัตได้โทรไปหาผมบอกว่าจะมีกิจกรรมนี้ร่วมกับชลประทานแล้วก็ทางสหกรณ์นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี บอกว่าต้องทำหนังสือไม่บอกไม่ต้องแล้วนะครับ มาเลยนะฮะนะครับ ถ้ามีอะไร ที่เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้วก็เป็นนโยบายของรัฐบาลนะฮะ นะครับ ในเรื่องของการ กำจัดวัชพืชหรือผักตบชวาเนี่ยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกฝ่ายนะฮะทางชลประทานทางท่านสหกรณ์จังหวัด ทางนิคมสหกรณ์แล้วก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบลคลองมะพร้าวท่านกำนันตำบลคลองมะพร้าวกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ทุกส่วนทุกฝ่ายนะฮะที่มาช่วยกัน โดยเฉพาะกองกำลังด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะนะครับสำหรับวัตถุประสงค์แล้วก็ประโยชน์ที่ได้รับ นะครับ ท่านหัวหน้าได้พูดคุยไปแล้วนะครับก็คิดว่าวันนี้เรามาช่วยกันนะครับ เป็นเรื่องที่ดีนะฮะนะครับ แล้วก็เรามาเก็บภาพประสบการณ์หรือ ที่สิ่งที่ดีที่เราที่ทำร่วมกันนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายนะครับ ที่จัดกิจกรรมดีๆในวันนี้ครับ ขอขอบคุณครับ
รถผมเองไม่เป็นไร เอาช่วยดันขึ้นหน่อยช่วยดันขึ้นหน่อยเอาช่วยดึงหน่อยแล้วช่วยดึงหน่อยช่วยดึงหน่อยยกหน้าขึ้นหน่อยขึ้นแล้วนะครับก้อนแรก หนาตึบเลยนี่ขวางทางน้ำนะครับ ขอขาด